บอกเลยเมนูวันนี้พริกหยวกยัดไส้หมูทอด
อร่อยลอง
นี้เราจะให้คณินลองกินเมนูพริกที่ค่อนข้างจะอร่อย เอ้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลองดูหน้าคนกินละกันค่ะ เริ่มต้นที่เราก็จะนำเป็นพริกหยวกนะคะ มาคว้านแล้วก็เอาไส้เอาพริกตัวเม็ดออกให้หมดเลยนะคะ แต่เหลือหัวไว้ด้วยนะ เพื่อความสวยงามค่ะ กรีดตรงกลางค่ะ แล้วก็กรีดตรงส่วนหัวค่ะเล็กน้อย แล้วก็นำไส้ออกให้หมดเลยนะคะตัวไส้พริกเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้พริกของเรามีความเผ็ด ส่วนพริกเนี่ยใครจะใช้เป็นพริกหยวกหรือว่าพริกหนุ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามชอบเลย ถ้าเป็นพริกหยวกเนี่ยก็จะหวานหรือว่าเผ็ดน้อยกว่าค่ะ หลังจากนั้นออยลี่ก็จะชวนเพื่อนๆค่ะ มาหมักหมู ตัวนี้เราจะใช้เป็นหมูบดนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยพริกไทย ผงปรุงรสเล็กน้อย แล้วก็น้ำตาลค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ จะใช้เป็นช้อนขยำหรือว่าจะใช้เป็นมือขยำก็ได้ พักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็นำไส้ของเราเนี่ยมายัดลงไปในพริกหยวกที่เราผ่าทิ้งไว้นะคะ แต่ว่าพริกหยวกของเราอย่าลืมเอาไปล้างด้วยนะ ใส่ตัวหมูบดให้เต็มตัวพริกเลย แต่ไม่ต้องกดแน่นจนเกินไปนะ เพราะว่าถ้าแน่นเนี่ยตอนทอดไส้จะทะลักออกมา หน้าตาก็จะออกมาไม่สวยงาม ใส่หมูบดเนี่ยให้พอดีกับเม็ดพริกนะคะส่วนตัวซอสเนี่ยเราจะใช้เป็นน้ำมันหอย ใครจะใช้เป็นผงหม่าล่า หรือว่าจะเป็นซอสอื่นๆก็ได้นะคะ อันนี้เราใช้เป็นแบบที่เรามีแล้วก็ใช้เป็นแบบที่เราชอบค่ะ เพื่อปรุงรสให้อร่อยมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเราจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันในการทอดนะคะ ใครจะเอาไปชุบแป้งทอดหรือว่าจะไปทอดในน้ำมันก็ได้ค่ะ วันนี้เราอยากทอดแบบแห้งๆ หรืออารมณ์แบบอยากทานหม่าล่านั่นแหละค่ะ เลยจะใช้เป็นวิธีการทอดแบบนี้เอานะ ด้วยไฟหนึ่งร้อยแปดสิบประมาณสิบนาทีก็พอแล้วค่ะ หยวกยัดไส้หมูทอดบอกเลยคือดีทำก็ง่ายต้นทุนก็ไม่สูงตาออกมาก็ดูดีดูดีเหมือนคนทำเลย อร่อยรสชาติก็กลมกล่อมให้ความอร่อยที่ลงตัว มีความเผ็ดเล็กๆน้อยๆที่ปลายลิ้น ส่วนหมูก็มีกลิ่นหอมจากพริกไทยกระเทียม หรือว่าจะเป็นส่วนคันหมักของเรา เป็นเมนูทานเล่นหรือว่าจะดูแสบท้องเกินไปสักนิด จะทานคู่กับข้าวสวยก็อร่อยลงตัว น้ำมันหอยอีกหน่อยโรยพริกไทยเล็กน้อยก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้ช่วยให้น้ำย่อยทำงานเป็นอย่างดีเลย เรามาลองให้คณินทานดูกันนะคะ ว่าจะรสชาติเป็นยังไง
เอาหม่าล่าเคยกินไหมล่ะ
พริกหม่าล่ากินเลยใช่ไหม
ลองชิมอร่อย
อื้อหือถ่ายคลิปด้วย
อืมถ่ายคลิปด้วย
อืม
ลอง
ต้องโชว์ไหม
โชว์
โอเค
เลย
แล้วกินนะไม่โชว์ได้ไหม
ถ้ากินให้ยี่สิบ
อื้อหือ
อุ้ยทำหน้าเป็นไงบ้างรสชาติ ไม่ต้องกินผักก็ได้
อื้อหือ
เป็นไงเอาความเป็นจริง
เด็ดดวงเลย
เด็ดดวงอะไรดวงจันทร์เหรอ อืมแสดงว่าไม่อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อย อร่อยมากดูหน้าดิดูตาดีกว่าเลยเหรอ
อ่ะขอขอขอหน้าตาของคนอร่อยหน่อยหนึ่งสองสาม อุ้ย อร่อยไหมเอาดีๆ
อร่อย
ถ้าไม่อร่อยพรุ่งนี้ได้ตามไปกินที่ทำงานยี่สิบบาท
อร่อย